สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Jira กันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องต้องรู้ก่อนว่า Text Management Software คืออะไร Text Management Software นะคะ หรืออีกชื่อคือ Project Management เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้องค์กรบริหารจัดการงานได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถใช้วางแผนและมอบหมายงาน ซึ่งเป็นตัวกลางในการสื่อสาร และรายงานภาพรวมหรือวัดผลสำเร็จของงานได้ค่ะ Jira นะคะ ถูกพัฒนาโดยบริษัท Atlassian ที่พัฒนาซอฟต์แวร์ชื่อดังหลายตัว อย่างเช่น Trello Bitbucket เป็นโปรแกรมที่ช่วยจัดการงานต่างๆ ได้แก่ การติดตามและแก้ไขปัญหาในโปรเจกต์ ซึ่งใน Software Development Project ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยงานหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น งานพัฒนาฟังก์ชัน หรืองานทดสอบฟังก์ชัน ซึ่ง Jira นะคะ ถูกพัฒนาขึ้นโดยใช้หลักการของ Agile จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการแก้ไขความผิดพลาดของโปรแกรม ติดตามปัญหา และใช้ในการบริหารโปรเจกต์ค่ะ โดยสามารถแบ่งงานออกเป็นเฟสต่างๆ หรือที่เรียกว่า Release นอกจากนั้นนะคะ ยังสามารถสร้าง Release Note ที่จะใช้เป็นเอกสารร่วมกันได้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูข้อดีของโปรแกรม Jira กันนะคะ หนึ่ง สามารถสร้างชิ้นงานได้ โดยสามารถกำหนดระยะเวลาหรือระดับความสำคัญ และสามารถมอบหมายงานให้แต่ละคนที่อยู่ในทีมได้ค่ะ สอง เมื่อจบรอบการทำงานแล้ว จะมีแผนภูมิในแบบต่างๆ สรุปผลการทำงานให้ตามหลักของ Agile แล้ว นิยมใช้แบบ Burn Down Chart ค่ะ สาม นะคะ สามารถแบ่งรอบการทำงานได้ ซึ่งในแต่ละรอบนะคะ จะสามารถวางชิ้นงานได้ใน สาม ส่วนคือ งานที่ต้องทำ งานที่กำลังดำเนินอยู่ และงานที่เสร็จแล้ว โดยระหว่างที่รอบการทำงานยังไม่จบ สามารถที่จะลากชิ้นงานไปมาได้ตลอดหากมีการแก้ไขค่ะ ข้อเสียของโปรแกรมนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ Atlassian ทำการเปลี่ยนแปลง ยู ไอ ของ Confluence เป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งอาจส่งผลกระทบในทางลบ เนื่องจากการทำงานบางอย่างจะถูกขัดขวางค่ะ สอง รูปลักษณ์ใหม่ของ ยู ไอ ใน Jira นะคะ อาจจะสร้างความสับสนให้แก่ผู้ใช้งานส่วนใหญ่ค่ะ สาม ซอฟต์แวร์รุ่นคลาวด์ไม่ได้มีการปรับแต่งและโปรแกรมส่วนเสริมต่างๆจำนวนมาก สี่ ผู้ใช้บางคน พบว่าจำนวนตัวเลือกการปรับแต่งที่ให้นั้นทำให้ซับซ้อนเกินไปในบางครั้งค่ะ ห้า การใช้งาน Jira นะคะ จะต้องมีความรู้พอสมควร หากไม่มีนะคะ อาจจะส่งผลทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานลดลงได้ค่ะ แล้วตอนไหนที่เราจะต้องใช้ Jira ล่ะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือตอนที่ต้องการจัดการโปรเจกต์และทีมค่ะ สอง นะคะ ต้องการที่จะปรับแต่งโปรเจกต์ตามความต้องการค่ะ สาม นะคะ ใน Jira มีโปรแกรมเสริมหลากหลาย ซึ่งจะช่วยปรับปรุงงานให้ดียิ่งขึ้น สี่ นะคะ ใน Jira มีฟีเจอร์ที่จะทำให้การทำงานสะดวกและง่ายขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดู Product ของ Jira กันนะคะ Jira เป็นตระกูลของผลิตภัณฑ์ที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยให้ทีมงานติดตามผลงานได้ โดยมีผลิตภัณฑ์ที่ถูกสร้างขึ้นบน Jira Platform Product แรกนะคะ ก็คือ Jira Core จะช่วยให้สามารถติดตาม Issue โดยใช้ Workflow ที่ปรับแต่งได้ ซึ่งโดยทั่วไปจะกำหนดว่า Issue จะทำงานอย่างไรตั้งแต่ต้นจนจบ และขั้นตอนอื่น ๆ พร้อมกับได้ใช้งานฟังก์ชันพื้นฐานสำหรับโปรเจกต์ทางธุรกิจค่ะ สอง Jira Software นะคะ มีฟังก์ชันการทำงานที่คล่องตัวเป็นพิเศษ สามารถติดตามโปรเจกต์ซอฟต์แวร์ โดย Jira Software นะคะ มีทั้ง Jira Core ร่วมกับ Agile ค่ะ สาม นะคะ คือ Jira Service Desk เป็น Service Desk ที่ใช้สำหรับโปรเจกต์สนับสนุน โดยหากใช้ Jira Service Desk เนี่ย ก็จะสามารถมอบประสบการณ์ที่ดีขึ้นให้กับลูกค้า ซึ่งลูกค้านะคะจะสามารถขอความช่วยเหลือได้ง่าย และตัวแทนของทีมนะคะ ก็จะสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้รวดเร็วแล้วก็ดียิ่งขึ้นค่ะ Jira โอ พี เอส นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางสำหรับสั่งการ หากระบบเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาใดๆ ตั้งแต่การแจ้งเตือนปัญหา การขยับปัญหาไปยังผู้ตัดสินใจที่มีอำนาจสูงขึ้น หรือการส่งต่อให้ทีมผู้รับผิดชอบหารือกันใน Slack นะคะ หรือการเชื่อมต่อไปยังบริการอื่นๆในเครือข่ายอย่าง Atlassian Status Page หรือ Jira Service Desk ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาอธิบาย Jira Architecture กันนะคะ เมื่อผู้ใช้นะคะ ส่งคำขอเข้าสู่ระบบ ระบบจะไปที่โมดูลของ Seraph โดย Seraph นะคะ ก็คือเฟรมเวิร์กการพิสูจน์ตัวตนเว็บแบบ Open Source ของ Atlassian ค่ะ ซึ่งดูแลการตรวจสอบผู้ใช้เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นผู้ใช้ที่ถูกต้องและสามารถทำงานบนแอปพลิเคชันได้ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อผู้ใช้ได้รับการตรวจสอบสิทธิ์และถูกระบุว่าเป็นผู้ใช้ที่ถูกต้อง จากนั้นจะส่งไปที่โมเดลของ WebWork ค่ะ โดย WebWork เนี่ยจะเป็นเฟรมเวิร์กเว็บแอปพลิเคชันของ Atlassian ซึ่งเป็นไปตามรูปแบบ เอ็ม วี ซี ที่คล้ายกับ Struts ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะไปที่ Jira Utility and Manage Manager Class ซึ่งเป็นส่วนที่ตรรกะทางธุรกิจจะถูกเขียนขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ส่วนนี้นะคะ มักจะนิยมใช้เมื่อต้องการพัฒนาโปรแกรมส่วนเสริมต่างๆ ที่ใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมาที่ Property Set ค่ะ ซึ่งเป็น Open Source Framework จาก Open Symfony ที่ช่วยให้กู้คืน Property กับ Entity ในรูปแบบ Key Value Pairs ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะไปที่ Office Entity Engine หรือ Open for Business Project ซึ่งพร้อมที่จะรับ Entity แล้วก็สร้างแบบจำลองให้กับ Entity ค่ะ จากนั้นก็จะผลักไปที่ Relational Database Management System เนื่องจาก Jira นะคะมาพร้อมกับฐานข้อมูลแบบฝัง แต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอ ดังนั้นจะต้องใช้ Relational Database Management System บางอย่างนะคะ อย่างเช่น PostgreSQL MySQL หรือ Oracle ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็คือวิธีการทำงานที่เกิดขึ้น แล้วก็มีองค์ประกอบสำคัญหลายอย่าง อย่างแรกเลยนะคะ องค์ประกอบแรกก็คือ Lucene ค่ะ เป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในแอปพลิเคชัน เช่น ถ้าสมมุติว่าเราต้องการค้นหา issue ใน Jira แต่ว่าเราไม่สามารถจำ issue ไอ ดี ได้นะคะ ดังนั้นจะต้องไปที่แท็บค้นหาแล้วพิมพ์ข้อความที่เราทราบ จากนั้น issue Navigator นะคะ จะแสดงข้อความที่ตรงกัน ดังนั้นนะคะ ความชัดเจนในการค้นหา issue ไอ ดี เหล่านี้นะคะ จะขึ้นอยู่กับข้อความที่เราได้พิมพ์ลงไปค่ะ ต่อมานะคะ องค์ประกอบที่ สอง ก็คือ Jira Service นะคะ เมื่อจะพัฒนาโปรแกรมส่วนเสริมต่างๆ ที่ต้องการใช้งานจะต้องเขียน Service ซึ่งเป็นอีกแง่มุมที่สำคัญในแอปพลิเคชัน ว่าจะ Service และกำหนดตารางเวลาอย่างไรค่ะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับ โอ เอส Workflow นะคะ เนื่องจากว่า โอ เอส Workflow เนี่ยคือหัวใจในแอปพลิเคชันของ Jira ค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง Open Source Framework จาก Open Symfony ที่ช่วยจัดการระบบการทำงานขององค์กรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ Jira เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์และยืดหยุ่นค่ะ เมื่อต้องการดึง Response กลับไปยังผู้ใช้นะคะ โปรแกรมส่วนเสริมต่างๆ ที่ถูกพัฒนาและตรวจสอบความถูกต้องจะถูกแปลงกลับไปเป็น Java Server Page ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดู Issue Type นะคะ ซึ่ง Issue Type ใน Jira นะใน Jira นะคะ แบ่งออกเป็น ห้า ประเภทค่ะ หนึ่ง นะคะ ก็คือ Epic Epic เปรียบเสมือน Super Story คือ theme ของ Story ที่บอกว่าเราแบ่ง theme นี้ออกเป็น Story ย่อยๆ อะไรบ้าง ที่ไม่สามารถทำให้เสร็จได้ภายใน sprint เดียว อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยหลายอย่าง เหมาะกับการทำงานแบบกว้างๆ แต่ว่าไม่ต้องกว้างจนเกินไป ส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนที่ฝั่ง Business เข้าใจว่าเมื่อทำการ implement เสร็จผลลัพธ์จะได้อะไรค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นส่วนของ Bug Bug นะคะ เป็นเกี่ยวกับปัญหาการทำงานของโปรแกรม Type ที่ สาม นะคะ ก็คือ Story เป็นส่วนการทำงานฟังก์ชันมากขึ้น ซึ่งใน Story หนึ่งนะคะ ควรจะแสดงผลงานที่มี value ให้กับทางฝั่ง Business ได้ค่ะ ประเภทที่ สี่ นะคะคือ Task นะคะ Task เป็นส่วนของฝั่ง Development ในส่วนนี้นะคะ ฝั่ง Development ก็จะทำการแตก Task จาก Story นั้นๆนะคะ ว่าใน Story นั้นต้องทำอะไรบ้างใน หนึ่ง Story อาจจะมีหลาย Task ก็ได้ค่ะ เนื่องจากงานบางส่วนมันอาจจะต้องแยก Task กันทำ หรือที่เรียกกันว่าการแตกการ์ดนั่นเอง Task นะคะถือเป็นส่วนสำคัญอย่างมากสำหรับฝั่ง Development เนื่องจากการแตก Task นะคะ จะทำให้รู้ว่าผลลัพธ์จาก Task นี้ Result จะต้องเป็นอะไร และใช้ระยะเวลาในการทำแต่ละ Task เท่าไหร่ค่ะ สุดท้ายนะคะคือ Subtask ค่ะ จะถูกแตกออกมาจาก Task ขึ้นอยู่กับทีมตกลงกันว่า Task นั้นๆ ควรจะแตก Task ใหม่หรือทำ Subtask ซึ่งการทำ Subtask นะคะ มีข้อดีหลายอย่าง เช่น ทำให้ track เนี่ยได้ว่างาน Task นี้ต้องทำไปถึงไหนแล้ว
ค่ะต่อมานะคะจะเป็นราคาของ Jira นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย Jira จะมีทั้งหมด สี่ ราคาด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นแบบฟรี แบบ Standard แบบ Premium แล้วก็แบบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสำหรับองค์กรนะคะ โดยที่จะเป็นการคิดเงินในว่าองค์กรนั้นมีขนาดใหญ่แค่ไหน แล้วก็จะจ่ายแบบรายปีค่ะ ซึ่งจะมีความไม่แน่นอนของราคานะคะ ดังนั้นเราจะเอามาให้ชมแค่ สาม ตัวอย่างก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะแบบฟรีเนี่ยจะราคา ศูนย์ บาทนะคะ user limit เนี่ยจะอยู่ที่ สิบ user นะคะ แล้วก็ site limit อาจจะมีแค่หน้าเดียว แล้วก็ automation นะคะจะเป็นแบบ single project roadmap กับ dependency management เนี่ยจะเป็นแบบ basic นะคะ แล้วก็ storage จะอยู่ที่ สอง จี บี file storage ค่ะ ต่อมานะคะเป็นแบบ standard นะคะ ราคาประมาณ เจ็ด ดอลลาร์นะคะ ก็จะมี user limit เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น user site limit เนี่ยมีแค่ one site นะคะ แล้วก็ automation นะคะจะเป็นแบบ single project แล้วก็ roadmap กับ dependency management เนี่ยก็จะเป็นแบบ basic เหมือนกันค่ะ ส่วน storage นะคะสามารถเก็บข้อมูลได้ สองร้อยห้าสิบ จี บี file storage ค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะคือแบบ Premium นะคะ ราคา สิบสี่ ดอลลาร์นะคะ user limit เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่น user นะคะ แล้วก็ site limit นะคะจะมีอยู่แค่ site เดียวค่ะ แล้วก็ automation นะคะจะเป็นแบบ global and multi project นะคะ roadmap กับ dependency management เนี่ยจะเป็นแบบ advanced ค่ะ แล้วก็ storage นะคะ การเก็บข้อมูลเนี่ยจะเป็น unlimited storage ค่ะ หัวข้อต่อมานะคะคือส่วนประกอบของ Jira นะคะ ส่วนประกอบแรกนะคะคือ Scrum Board คือการทำงานเป็นทีมผ่านกระดานของแต่ละคน ซึ่งแบ่งออกเป็นคอลัมน์ที่สอดคล้องกับการดำเนินงานที่เกี่ยวข้อง โดยแต่ละคอลัมน์เนี่ยสามารถมีเรื่องราวปัญหาที่อยู่ในสถานะการดำเนินงานได้หลายสถานะ โดยเราสามารถจัดการคอลัมน์ต่างๆได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดชื่อ ข้อมูล status ต่างๆ และยังสามารถกำหนด workflow ได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ ส่วนที่สองนะคะคือ Kanban board Kanban board นะคะคือเครื่องมือควบคุมขั้นตอนการดำเนินงาน เพื่อสื่อสารว่างานเนี่ยอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว มักใช้กับงานที่มีขั้นตอนที่ซับซ้อน และใช้ในการวางแผนพัฒนาซอฟต์แวร์ แต่เดิมเนี่ย Kanban board อาจจะเป็นเพียงกระดานไวท์บอร์ดทำเป็นตารางที่มีการแบ่งขั้นตอนหลักๆเนี่ยสามส่วน ได้แก่สิ่งที่ต้องทำ งานที่กำลังทำ และงานที่ทำเสร็จแล้ว โดยใช้กระดาษโพสต์อิทเขียนรายละเอียดงานติดไว้บนบอร์ด เพื่อแสดงการดำเนินงาน และสื่อสารให้ขั้นตอนการผลิตอื่นๆ ได้รับรู้สถานะปัจจุบันของงานที่กำลังทำค่ะ ส่วนที่สามนะคะคือ Roadmap Roadmap นะคะเป็น Leader Work ที่จะถูกเลื่อนการทำงานไปที่ระดับ Epic เพื่อดูความคืบหน้าของทีมแบบ Real Time จะนำเสนอการวางแผนที่รวดเร็ว ง่ายดาย และพร้อมใช้งาน ช่วยติดตามภาพรวมโดยจะวางแผนและติดตามความคืบหน้าภาพรวมสำหรับทีมเดียว และจะแสดงภาพ dependency ภายในทีม เพื่อให้สามารถพิจารณา dependency ได้ในขณะที่กำลังวางแผนค่ะ ส่วนที่สี่นะคะคือ Backlog เป็นที่สำหรับจัดระเบียบ sprint นะคะ สามารถสร้าง new issue หรือว่า subtask และสร้างเวอร์ชันการจัดระเบียบผ่าน Epic และเริ่ม sprint ได้ค่ะ จากลูกศรนะคะ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยคือ Backlog นะคะ เป็นรายการ issue ปัจจุบันใน Backlog ส่วนที่สองนะคะคือ issue detail view นะคะ จะเป็นมุมมองรายละเอียดของ issue ที่เลือกในปัจจุบันค่ะ ส่วนที่ห้านะคะคือ Code Code Feature นะคะ ช่วยในการมองเห็นงานของทีมอื่นได้ดียิ่งขึ้น โดยจะสร้างลิงก์อัตโนมัติ และแสดงที่เก็บโค้ดของทีมในโปรเจกต์ โดยหน้าต่างของโค้ดจะแสดงรายการของคลังงานเก็บงานของทีมที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ณปัจจุบันค่ะ ส่วนประกอบอื่นๆของ Jira นะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะคือ Project Page นะคะ Project Page Feature นะคะ ช่วยให้ทีมเนี่ยติดตามเอกสารที่ถูกสร้างทั้งหมดจาก Confluence Cloud และการตั้งค่า Space ใน Confluence และลิงก์กับ Jira Software Project เพื่อช่วยให้ทีมสามารถดูและเข้าถึงเอกสารโปรเจกต์ทั้งหมดจาก Jira Software ได้อย่างง่ายดาย โดยที่ไม่ต้องไปที่ Confluence ค่ะ จากลูกศรนะคะ ส่วนที่หนึ่งนะคะคือ Project Page List เป็นหน้าที่ถูกสร้างในพื้นที่ Confluence ของทีม จะแสดงอยู่ที่นี่เพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายค่ะ ส่วนที่สองนะคะเป็น Template นะคะ เป็นการสร้างหน้า Confluence ใหม่พร้อมเนื้อหาที่ถูกเตรียมเพิ่มไว้ล่วงหน้าเพื่อช่วยการสร้างเอกสารสำหรับโปรเจกต์ค่ะ ส่วนประกอบที่สองนะคะคือ Add Shortcut นะคะ สามารถเพิ่ม shortcut ไปยังแถบด้านข้างของโปรเจกต์ที่เชื่อมโยงไปยังข้อมูลที่ทีมงานคิดว่ามีประโยชน์ เมื่อเพิ่มลิงก์จะพร้อมใช้งานสำหรับผู้ใช้ทุกคนที่สามารถเข้าถึงโปรเจกต์ได้ หากต้องการเพิ่ม ลบ หรือแก้ไข ต้องมีสิทธิ์ผู้ดูแลระบบ Jira หรือสิทธิ์ผู้ดูแลระบบโปรเจกต์ เมื่อเพิ่มหรือแก้ไขลิงก์จำเป็นต้องมีที่อยู่เว็บแบบเต็ม และสามารถระบุ Label ที่จะแสดงใน Project Navigation Sidebar Label กับ Shortcut จะช่วยให้ระบุตำแหน่งของลิงก์ได้อย่างง่ายขึ้น ต่อมานะคะคือ Reporting ช่วยให้ทีมวิเคราะห์ความคืบหน้าของโปรเจกต์ ติดตามปัญหา จัดการเวลา และคาดการณ์ประสิทธิภาพได้ในอนาคต Reporting นะคะ จะนำเสนอข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญแบบ Real Time สำหรับ Scrum และก็ Kanban และวิธีการอื่น ๆ ที่คล่องตัว เพื่อให้สามารถตัดสินใจใช้วิธีการที่ดีที่สุดจากข้อมูลได้ค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ คือตัวอย่างองค์กรที่ใช้ Jira นะคะ ในปัจจุบันนะคะ Jira เนี่ยมีลูกค้าอยู่มากมายทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประเทศนะคะ ตัวอย่างที่เรายกมานะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างขององค์กรดังๆที่ใช้ Jira นะคะ ก็จะมี NASA Twitter แล้วก็ Spotify ค่ะ
วิธีการใช้งาน Jira Software โดยขั้นตอนแรกครับทำการค้นหาคำว่า Jira Software ผ่าน Google ครับ โดย Jira Software จะแสดงให้เห็นเป็นลำดับแรก ให้เราทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วให้กดที่ Get It Free ครับ จะแสดงหน้าใหม่ออกมา ที่บอกเกี่ยวกับข้อจำกัดการใช้งานแบบฟรี ให้กดที่ Next ต่อไปได้เลย หน้าต่อมาจะเป็นหน้าลงชื่อเข้าใช้งาน ถ้าใครยังไม่มีให้กดสมัครที่หน้านี้ได้เลย แต่ถ้าใครมีแล้ว ให้กดลงชื่อเข้าใช้โดยอีเมลได้เลยครับ ในหน้านี้ให้กรอกชื่อแผนกหรือชื่อบริษัทตามที่ต้องการได้เลย กด Continue และทำการรอครับ พอถึงหน้านี้ หน้านี้เป็นหน้าที่ใช้ในการเพิ่มเพื่อนในทีม แต่จะไปเพิ่มทีหลังก็ได้ครับ งั้นตอนนี้ผมขอกด Continue ไปก่อน ในส่วนของหน้านี้ให้เลือกตามได้เลยครับ แล้วก็กด Next หน้าสุดท้ายคือการสร้างโปรเจกต์ ให้ใส่ชื่อโปรเจกต์ตามที่ต้องการครับ แล้วก็กด Create ได้เลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับในการเข้าใช้งาน Jira และก็การสร้างโปรเจกต์ครับผมเรามาดูในส่วนของแดชบอร์ดกันครับ ในส่วนของแดชบอร์ดนี้เราจะพูดถึงการสร้างหัวข้อแดชบอร์ดกัน โดยวิธีการสร้างหัวข้อแดชบอร์ดนั้นมีด้วยกันสองวิธี วิธีแรกคือการกดสร้างที่ด้านล่างครับ กับวิธีหนึ่งสามารถกดสร้างได้ที่ด้านบน ทั้งสองวิธีนี้สามารถเลือกใช้ได้ตามความถนัดเลยครับ มาดูในส่วนของหัวข้อที่สามารถสร้างได้ดีกว่าครับ โดยในหัวข้อที่สามารถสร้างได้ครับมีด้วยกันสามหัวข้อคือ Task Bug และ Epic ครับ เมื่อเราสร้างหัวข้อเสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราต้องนำหัวข้อเนี่ยขึ้นแดชบอร์ด โดยเราสามารถลากหัวข้อที่เราสร้างขึ้นนะครับ ไปไว้ที่ช่องด้านบนได้ แล้วก็กด Start Sprint ครับ เมื่อกดแล้วครับจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้ใส่ชื่อแล้วก็กำหนดเวลาครับของกลุ่มงาน เมื่อเสร็จแล้วให้กด Start ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ หัวข้อที่สร้างเนี่ยจะไปแสดงอยู่ที่หน้าบอร์ดครับ โดยในหน้านี้เราสามารถย้ายหัวข้อไปยังช่องต่างๆ เพื่อแสดงสถานะของหัวข้อครับ ว่าอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว และเรายังสามารถเข้าไปกำหนดหัวข้อย่อย และยังกำหนดคนที่จะทำหัวข้อได้ โดยคลิกที่หัวข้อนั้นครับ ต่อมาเราจะแนะนำหัวข้อ Epic กัน ก่อนที่เราจะไปดูว่าหัวข้อ Epic ทำอะไรได้ เราต้องสร้างหัวข้อ Epic และหัวข้อย่อยขึ้นมาสัก สองถึงสาม หัวข้อก่อนครับ ต่อมาเรามาดูหัวข้อ Epic กันดีกว่าครับว่ามันมีหน้าที่อะไร โดยเมื่อเรามีหัวข้อเป็นจำนวนมากนะครับ จะทำให้เสียเวลาในการหาหัวข้อ ดังนั้นเพื่อให้หาได้ง่ายและเป็นหมวดหมู่ จึงใช้หัวข้อ Epic ในการจัดกลุ่มครับ กลุ่มของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ